อาจารย์คะ
ฮะ
อันนี้แปลงนี้ปลูกอะไรเจ้าคะ
อันเนี้ยเหรอ
เจ้าค่ะ
อันนี้ถั่ว
ถั่วฝักยาวเจ้าค่ะอ๋อ
ฝักยาว สามอันนั้นก็คือแต
แตงเจ้าค่ะ
งยาว
แตงยาว
อันนี้ทานตะวัน แตงนี้
โอ้ทานตะวัน
ทานตะวัน <laughs>
ทานตะวันนี่คือปลูกเอาเมล็ดเหรอเจ้าคะ หรือว่าปลูก
เอาเมล็ดหยอดเลย
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวไม่ต้องย้าย ไม่ต้องเพาะก่อน
ไม่ต้องเพาะก่อนแล้วก็หยอดเลยนี่ก็หยอดเลยนะ
<laughs> หยอดเลย
<laughs> เดี๋ยวเราจะถอยนะคะ ถอยมาดูว่าแปลงยาวขนาดไหนนะคะ <laughs> เราจะถอยมาดูนะคะ ที่นี่แดนธรรมสุขาวดีนะคะอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรค่ะ เห็นมุมนี้เหมือนน้อยนะคะเดี๋ยวจะถอยไปนะคะ ถอยหลังไปดูว่ายาวขนาดไหน ปึ๊บนะคะ วิถีเกษตรพอเพียงตามวิถีของคนชาติสุดท้ายนะคะ ก็คือคน ที่ปรารถนาในธรรม ในการหลุดพ้นนะคะ ใช้วิธีของการเกษตร ในการ เป็นสร้างคลื่นพลังบุญ ในการ บำเพ็ญความเพียรนะคะศีลสมาธิปัญญาเกิดได้ ไม่ใช่แค่นั่งสมาธินะคะ แต่นี่คือการเอาสมาธิแล้วก็ความเพียรมาใช้ เพื่อให้ออกดอกออกผล เป็นพืชผักที่ใช้กันอยู่ในแดนธรรมสุขาวดี แล้วก็ให้แก่คนที่มารักษา โรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคทางกายใจจิตวิญญาณนะคะ รักษาฟรีนะคะ แดนธรรมสุขาวดี นะคะ นี่ หลายแปลงมากแล้วก็ยาวไปนู่นเลยค่ะ
อย่างช่วยเลย
<laughs> อย่างสวยเลยนะคะ
รอชมตอนที่มันจะขึ้นมา
อันนี้คือกำลังเพิ่งเริ่มทำกันแค่ไม่กี่วันเองค่ะ แปลงยาวขนาดนี้นะคะ เร่งกันสุดฝีมือ นะคะ แล้วก็ที่เห็นตรงนู้นที่เป็นมุงหลังคา มันจะเป็นโซนของแดนธรรมสุขาวดีด้วยเหมือนกันนะคะ จะเป็นจุดที่เมื่อคนมารักษาก็จะเห็นตรงหลังคาตรงนู้นนะคะ อันนี้ แล้วก็ขยายมาถึงตรงนี้เป็นแปลงผักนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ พื้นที่ทั้งหมด 11 ไร่นะคะ แดนธรรมสุขาวดีเนี่ยเปิดรักษาฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย อยู่ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรนะคะ อาจารย์และน้องหญิงนะคะ รักษาด้วยญาณด้วยฌานพระเจ้าทั้ง5พระองค์ใช้คลื่นพลังบุญ คนที่เชื่อในบุญและบาปในเหตุแห่งผลแห่งกรรมนะคะ เจ้ากรรมนายเวร การใช้บุญรักษา ก็เรียนเชิญนะคะ เชิญมานะคะ มาด้วยใจอันบริสุทธิ์ท่านก็จะเจอกับปาฏิหาริย์นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ค่าขันค่าครู ไม่มีผลผูกมัดใดๆค่ะ แค่มาเที่ยวมาเยี่ยมมาชม แล้วก็มาพิสูจน์ด้วยใจอันบริสุทธิ์
อยู่โพนนั่นน่ะอยู่โพน
นะคะ มาเรียนรู้ว่าคืออะไรกันรักษาด้วยคลื่นพลังบุญ แล้ววิถีการเป็นอยู่แบบพอเพียงตามวิถีของคนปรารถนาชาติสุดท้าย ไม่ขอเวียนว่ายแล้ว ปรารถนาทางพ้นทุกข์นะคะ เป็นอย่างไร ใครที่ปรารถนาเช่นเดียวกันนะคะ มีเป้าหมายเดียวกันในชีวิต วิถีของคนชาติสุดท้ายก็ เรียนเชิญนะคะ